สวัสดีเช้ามืดนะคะ วายวายพามาเดิน ไปฟังเสียงนกนะคะ ฟังเสียงนกตอนเช้ามืดนะคะ ยังไม่ปิดไฟนะคะ บ้านข้างๆเนาะ เราเดินแล้ว ออกกำลังขาแขนตอนเช้าให้มัน กระชุ่มกระชวยเนาะ ไปใกล้ไม่ได้หมาเห็นก็เห่าเนาะ ได้ยินเสียงไหมคะ ได้ยินเสียงนกร้องไหม ข้างหน้าจะเป็นป่าไปวายพูดดังไม่ได้นะ เดี๋ยวหมาบ้านนู้น จะ ถมกันเลย เดินมาฟังตรงมุมนี้ดีกว่าเนาะ เช้าเช้าวันนี้อากาศสดชื่นเนาะ วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสนะคะ ยังไม่เห็นเมฆหมอกเลยนะ ฝนไม่ตกนะคะแถวๆนี้ไม่ไม่ตก อากาศยังอยู่ในความร้อนนะคะ ตอนเช้าๆก็สดชื่นอยู่ สายๆมาก็เริ่มแล้ว เนี่ย เสียงจักจั่นก็มีนะคะเสียงนกก็มี เนี่ยเสียงจักจั่นนะคะ ใช่ไหมใช่ โน่นไงเสียงจักจั่นร้อง ท้องฟ้าแดงเริ่มเริ่มพระอาทิตย์ใกล้จะขึ้นแล้วมั้ง นี่ ได้ยินเสียงไหมคะ นกกระเหว่าก็ร้อง ฟังเสียงนก เสียงจักจั่นเรไร เช้ามืดนะคะ ท้องฟ้าสีแดง สีส้มเริ่มแล้วนะคะ อีกไม่นานพระอาทิตย์ก็ คงจะ โผล่แล้วนะคะ ส่งบรรยากาศยามเช้ามืดให้เพื่อนๆนะคะ พร้อมเสียงจักจั่นเรไรหวีดร้อง อ้าวเพื่อนตามมาละ <laughs> ได้ยินไหม จะไปไกลกว่านี้เดี๋ยวหมาเห่า เสียงร้องอยู่ต้นข้างหน้านั่นนะคะ เนี่ย ต้นนี้แหละ ต้นสะแบงหรือว่าต้นยางนาหรือเปล่า ดอกก็จะเป็นสีที่แดงๆส้มๆนั่นนะ บางคนก็บอกว่าสะแบงนา บางคนก็บอก ต้นชาติ เป็นต้นเดียวกันไหม อันนี้ก็ไม่ยังไม่ได้ข้อมูลใหม่เลยนะ สะแบงนาไปก่อนก็แล้วกัน นะท้องฟ้าสีส้มสวยนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ อีกไม่นานพระอาทิตย์ก็โผล่แล้ว ก็ขอบคุณสำหรับบรรยากาศเช้าวันนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่มอบให้ yy.สไตล์บ้านๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ